วันที่ หก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้วันพฤหัสบดี แรมหนึ่งค่ำ เดือน สิบสอง ปีมะเสง สำหรับสีมงคลวันนี้ค่ะ ใครที่ต้องการความสำเร็จในเรื่องของการงาน ต้องการให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือเมตตานะคะ ใช้เป็นสีส้ม สีน้ำตาล สีอิฐค่ะ เครื่องประดับอาจจะเป็นลูกปัด สร้อยข้อมือ ใช้ได้นะคะส่วนใครที่ต้องการเรื่องโชคลาภเงินทอง ใช้เป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินค่ะ เครื่องประดับก็อาจจะเป็นเครื่องประดับสีฟ้า เข็มกลัดสีฟ้า กำไลสีฟ้า สร้อยข้อมือสีฟ้า สีที่ควรหลีกเลี่ยงวันนี้คือสีม่วงนะคะ ฝากกดลิงก์ใต้คอมเมนต์เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องทางอ้อม ฝากกดติดตาม กดแชร์ และกดหัวใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ ที่ช่องณโหรา วาไรตี้ของคนดูดวง
อาจารย์จัดโปรแกรมเสริมดวงเฉพาะบุคคล ในโปรแกรมนี้อาจารย์รวมไว้ให้หมดแล้วค่ะ มีทั้งการตรวจดวงชะตา วอลเปเปอร์องค์พระพิฆเนศ สีเสื้อมงคล ดาวเสวยอายุ และการแก้ดาวกาลีจรค่ะ ซึ่งเป็นของแต่ละบุคคลโดยเฉพาะเพื่อให้ครอบคลุมทุกด้าน และเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อก้าวสู่ความสำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ถ้าสนใจติดต่อมาทางรายละเอียดนี้นะคะ